วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าใจตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนแบบไหน นักลงทุนหลักๆครับจะมีเป็นประมาณ 2-3 สไตล์ สไตล์ที่1ครับคือสไตล์ที่เรียกว่าซื้อแบบระยะยาวคือเป็นนักลงทุนระยะยาว long term investor เหมาะที่จะซื้อแบบทองคำแท่งหรือซื้อหุ้นแล้วเก็บไว้ยาวๆนะครับหรือซื้อพวกกองทุนแต่ถ้าใครเป็นนักลงทุนระยะกลางหมายความว่าซื้อวันนี้ อาจจะขายอีก2วันซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้อย่างเงี้ยครับก็เหมาะที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาดฟิวเจอร์เพราะต้องเข้าออกเร็ว หรือนักลงทุน day trade ครับ day trade ก็คือนักลงทุนที่ซื้อขายปิดทำกำไรในวันนี้หรือตัดขาดทุนในวันนี้วันเดียวฉะนั้นการที่เรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวเนี่ยจะทำให้รู้ถึงเรื่องกลยุทธ์จะทำให้รู้ถึงเรื่องสินค้าที่เราจะลงทุนและจะทำให้รู้สไตล์การลงทุนเราซึ่งอันนี้ครับเป็นจุดสำคัญที่สุดเพราะถ้านักลงทุนเนี่ยรู้จักตัวเองรู้จักสไตล์การลงทุนเราจะสามารถลงทุนได้อย่างชาญฉลาด